สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ที่นี่อู่สอสำราญดีครับ ปากทางบ้านนาแซง ตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ มาดูความคืบหน้าของ รถอัดฟางตีนตะขาบครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูครับ นี่ครับมาใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆ ซื้อกระจุยกระจายเลยเสียดำ
อืม สวัสดีครับ <laughs>
ซื้อทุกวันเลยเนาะเสียดำนี่
ครับผม
แล้วก็ขายออกทุกวันด้วย
<laughs>
ตอนนี้กิจการกำลังรุ่งโรจน์ครับ
ว่านขายเคนไป สองตัว พอได้
อ๋อชุดเคนน่ะนะ
แมน พอได้มือเดียวอะ ปิดการขายเลย
ของดีไปเร็วเนาะ
ของดีถูก
อุปกรณ์รถเกี่ยวข้าวที่กองอยู่ตรงนี้ก็ไปแล้วบ่
ไปแล้ว เรียบร้อย
ไปแล้วครับ ชิ้นส่วน ของรถเกี่ยวข้าวที่เอามาตัดทำรถอัดฟางเนี่ยไปแล้ว ก็จะเห็น สิบล้อหัวลาก หกล้อเทรลเลอร์รถเกี่ยว รวมไปถึงนี่แหละครับ สมาชิกใหม่ล่าสุดอันนี้เอามาใช้งานเรือมา ไว้ขายเนี่ยฮะเสียดำ
ขายครับผม ขายขายสี่ตัน ยกสี่ตัน
ยก ยกได้สี่ตัน
ครับ
เอามาไว้ขายนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นี่
สิบ
อย่างคันนี้
ตั้งไว้สิบหกห้าครับ
แสนหกห้าหมื่น
แสนหกห้าแสนหกหมื่นห้าพัน
อ่าสนใจก็มาดูครับมาดู โฟกลิฟ สี่ตัน สวยงามเลย โทรมาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หก สาม ห้า เบอร์นี้เบอร์เดียวใช่ไหมเสียดำ
เบอร์พ่อครับเบอร์นั้น
แล้วเบอร์ของเสียดำล่ะ
เบอร์ผมศูนย์แปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า
สองศูนย์
สอง ศูนย์
สี่เจ็ดเจ็ด
สี่ เจ็ด เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่ เจ็ด ตามหลัง
ครับผม
อ่านี่ติดต่อเสียดำโดยตรง นะครับ
สอบถามได้เลยครับ
ตอนนี้กำลัง ตรวจเช็คอยู่ นะครับระบบกลไกต่างๆ หกล้อมาเพิ่มอีกแล้วมั้งนี่ นี่อีซูโรโบคอปสองคัน รอต่อดำแล้วครับแบบนี้ครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ฝั่งนี้ โอ้ มารอบนี้ครับ อุปกรณ์ รวมไปถึงชิ้นส่วนต่างๆเริ่มที่จะจัดเข้าที่แล้วครับ สีสันสดใสครับ นี่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่ก็ไปฟิตมาใหม่นะครับ โดยทีมช่างสองหนุ่มรูปหล่อครับช่างพัดกับช่างตาม จากจังหวัด พิษณุโลก ทำสีสันสดใสครับ เริ่มกันตั้งแต่ข้างหลังเลย นี่คือรถอัดฟางตีนตะขาบลำแรก นะครับ ของอู่สอสำราญดี อ่าไม่ใช่ลำแรกในประเทศไทยนะครับ หลายคนเข้าใจผิดมาแล้ว ลำแรกของอู่สอสำราญดีครับ นี่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ปั๊มเปิมหม้อนงหม้อน้ำแผงออยนะครับพัดลม ถังไฮดรอลิกกรองอากาศครับ จับใส่เข้าไปแล้วครับ เริ่มเห็น เริ่มเห็น ตัวตนที่แท้จริงลางๆแล้วล่ะครับ อ้าวช่างพัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่างตามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้
นะ
นี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เอาไปแปดสิบครับ
แปดสิบเหรอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอครับ ช่างพัดบอกอย่าเอาเยอะ โอ้ลืมดูครับ หน้าเก๋งมาแล้ว เขาเรียกอะไรนะช่างพัด
นะ
เขาเรียกอะไรนะ
บัลลังก์บัลลังก์
บัลลังก์เออ <laughs> ช่างพัดเรียกบัลลังก์นะครับ เบาะ โอ้มายกชุดมาเลยบ่เนี่ย ชุดนี้เท่าไหร่ช่างพัด
หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่า หมื่นสี่
หมื่นหมื่นห้าบ่
หรือว่าหมื่นห้า
โอ้สวยงามเลยครับ บัลลังก์หมื่นห้า ที่นั่งขับนั่นเองครับ สวยงามสวยงาม มุมนี้ก็จะมืดหน่อย แค่บัลลังก์นี้ก็กินขาดแล้วครับ อืมสุดยอดเลย นี่ผู้ส่ง อู่บอยเจริญยนต์ อ่าอู่บอยเจริญการช่างครับ ส่งมาที่ แคนดงบุรีรัมย์นี่แหละครับ ชุดหน้านี่เหลืออะไรบ้างช่างตาม
ก็เหลือใส่สเตอร์ครับผม
ใส่สเตอร์
ครับผม
ประกอบโซ่ทำสีก็จบเลย
ครับผมครับ
โอ้นี่จะเสร็จแล้วตัวนี้
ครับผม
สีช่วงท้ายนั้นเสร็จหมดแล้ว
ครับผม
เหลือแต่ช่วงหน้านะครับ ตอนนี้กำลังไล่เชื่อม นี่ถ้าเกิดว่าไม่รออะไรไม่รออะไรนี่คงสงสัยต้องเสร็จไปตั้งนานแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับผมครับ ยังอะไรด้วยครับ
เดินระบบไปหมดแล้วครับ สุดยอดมาก หลายคนถามว่าเขา ถ้าเปิดขายนี่จะขายราคาเท่าไหร่นี่อันนี้ก็ ต้องรอนู่นแหละครับรอเสร็จนู่นแหละ ให้ทีมช่างประเมิน ค่าใช้จ่าย นะครับ ประเมินทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงก็จะเป็น ราคา ออกมาสู่ท้องตลาดครับ สวยงามมาก เครื่องนี่เหลืออะไรบ้างช่างปัด
เหลือติดตั้งเทอร์โบอย่างเดียวครับ
ฟู่ฟู่เลยวะนี่
ตั้งเทอร์โบเสร็จก็ทำสีแล้วก็ยกขึ้นเลย
อ๋อ
เสร็จแล้ว เอา
ติดตั้งเทอร์โบเสร็จก็ยกวางประจำตำแหน่ง คราวนี้ก็จะได้ฟังเสียงแหละครับ มารอบหน้ารับรองว่าหมุนอยู่หน้าอู่แน่นอน นี่ครับชิ้นส่วน กระจัดกระจายกันอยู่ยังไม่ ประกอบเข้าที่หมดทุกชิ้น ชุดนี้ก็ วางเครื่องเสร็จ ก็จะนำประกอบครับ โซ่คอโซ่ลำเลียง สีน้ำเงิน นี่ครับอุปกรณ์ ดาวดวงใหญ่ก็มี นี่ดาวดวงใหญ่ เบลอเลย ติดดาวให้เลยครับ งานนี้บอกเลยติดดาวให้เลย ล้อนำ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบครับ บรรยากาศโดยรอบ ที่อู่สอสำราญดี ช่างโรดกำลัง เก็บสี นะครับ รองพื้นไปก่อน วันนี้อากาศไม่ร้อนเนาะช่างโรดเนาะ
เนียนครับ
อยากขับรถแล้วครับ แต่ว่า โดนปลดประจำการแล้ว <laughs> บรรยากาศดีด้วยครับวันนี้ครับครึมครึม ครึมฟ้าครึมฝน คันนี้ก็มาใหม่บอเสียดำ
นะครับ
เนี่ยมาใหม่บอเนี่ย
แม่ครับมาใหม่
มีเจ้าของหรือยังนี่
ฮะ
มีเจ้าของแล้วบอ
ยังยัง
ยังโสดครับยังโสด
ยังโสด จริงๆจากญี่ปุ่น
โอ้ ยังโสดเลยครับ สาวกหกล้อ มาเลย ใครที่หาอยู่ ฟูโซ่สวยๆใสๆกลิ่นไอซากุระยังไม่จางเลยครับ สวยงามมาก ฟูโซ่ตอนเดียว หรือจะชอบโรบอคอป นะครับ ชอบแบบไหนก็มาดูเอาครับ โอ้กันชนแต่งด้วย สวยงาม สวยงามมาก ถ้าภาษาแถวนี้ก็จะบอกว่า แล้วแต่มักครับแล้วแต่มัก ตามใจชอบ หรือจะชอบสิบล้อครับด้านนู้น ยังไม่ประกอบก็อีกเพียบ เทรลเลอร์สวยๆนี่ ออกไปหลายคันแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ สนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ สองเบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์ของ เสี่ยจันอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ของเสี่ยดำครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาติดตามความคืบหน้ากันต่อ ที่อู่สอสำราญดีครับ ของดีเพียบ